ไหนก็จะมีคนเขาอยากได้
แล้วไม่สวยอ่ะ
ไม่สวยก็ไม่มีค่ะพี่ตะป้อนพี่ก๊อฟหน่อยโอ๊ยไม่ต้องมาป้อนฉันหรอกค่ะ <laughs> ฉันมีมือ
อย่าให้ผมลำบากทำอะไรงั้นเลยนะพี่
เออนั่นน่ะสิถามฉันก่อนว่าฉันอยากเขาป้อนหรือเปล่า เขาอยากป้อนฉันจะตายพี่ตาอะ แต่ฉันไม่ค่อยอยากเขาป้อน อุ้ยขำอะไรอ่ะ
ไก่ไก่
อุ้ย ทำไมขำอย่างเงี้ย
ทำเป็น
อีกครึ่งชั่วโมงพี่ก๊อฟ
ฉันเสร็จแล้วอันนี้คือบอกฉันแต่กระทบใคร
จะรีบไปไหน
บอกฉันแต่กระทบใคร
งานบ่ายสองจะรีบไปไหน
บอกฉันนะพี่ตาบอกฉันแต่มันกระทบคนอื่นไง
ลอง
เป็นลูกสะใภ้พี่ไหมคะพี่ก๊อฟได้ค่ะเดี๋ยวขอเช็คของก่อนนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวรีบเราเคลียร์นี้เลย ไปเคลียร์ของได้เลย
ตอนนี้พี่ก๊อฟสวย
ช่วยเคลียร์ของเลย ในห้องนงห้องน้ำตาเก็บ
อ้าวอาจารย์จะกลับเลยเหรอ
ไม่ได้เราไม่ได้เข้ามานี่แล้วไงเราออกเราก็ออกไปเลยไง
อ๋อพี่ตาไปเลยเหรอ
ได้เดี๋ยวเคลียร์เพราะเดี๋ยวไปหาที่พักใกล้ๆ
อ๋อตรงรังสิต มีโนโวทงโนวาเทลมีอะไรอยู่ฮอปอินเยอะแยะ
เพราะว่าดูทรงแล้วกว่าจะได้เลิกกองก็น่าจะหลายทุ่มอยู่
วันนั้นกี่โมงอาจารย์
4 ทุ่ม
อ๋อ เล่นอะไรกันอย่างนั้นนะ
ส่ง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 ต่อส่งต่อ
ส่งแล้ว
เล่นอะไรกันเนี่ย
กรีดตากรีดคิ้วอะไรทำดียังเนี่ย
เออดูสิดู <laughs> ให้มันสวยเห็นไหมล่ะหน้าเขานวลอองตองขนาดนี้เป็นลูกสาวเออได้ค่ะได้ค่ะเอาส่ง
ไหนเจ๊ลองหันมาสิ
ไม่ต้องมาเช็คฉันเป็นช่างแต่งหน้าไม่ต้องมาดูสวยไหมฟอร์ดพูดจริงๆสวยไหม
เออมันอันนี้อ่ะ
มันอะไรมันไอ้นี่ <laughs> มันอะไร
ดู เจ๊ดูสิ
เออเอ้ยดูดิเออ
มันอะไร
มันอะไร
พูดมา
สวยดิเขานี่ฟัง
ทำไมปากซีดแท้
สวยสวยดิเห็นไหมมีคนบอกว่าสวยสวยทั้งนั้น
เออ อ้าวเขาหลอกชมหรือเปล่าด้วย
อุ้ยทุกคน
ปากยังไม่ทาเลย
ปกรณ์บอกว่าทุกคนหลอกชมอ่ะอันนี้เขาบอกสวยค่ะสวยค่ะเห็นไหม้
ดูอ่ะ ปากซีดแท
เออ ปากซีดแท้เธออะไรไม่รู้ ปากตัวเองก็ซีดดูสิน่ะ
ปาก
อย่างกับคนหิวโหย ดูดิอาบน้ำก็เหมือนไม่ได้อาบ
อุ้ย
อะไรก็ไม่รู้จะอาบทำไมก็ไม่รู้
มันแรงนะนะมันไม่ได้แรงนะ
เออ
อาบน้ำก็เหมือนไม่ได้อาบ เว้ยหาชมอะไรก็ไม่รู้
บอกใครเนี่ยระวังมันเข้าตัวเองดิ
คุณ เออฉันไม่ได้อาบน้ำมาค่ะทุกคนวันนี้ฉันรีบ
ไกลไหมจากนู่นมา
แต่ใครครับ
ที่พักพี่ก๊อฟอะ
ไกลเอาก็ที่พักก็คือที่เดิมไงครับเอเทียมไงไกลอยู่ฟอร์ดดูฟอร์ดพูดเยอะเขาบอก
อ้าว
เอ้ย
ใกล้เอเทียมเหรอพี่ก๊อฟอยู่ใกล้เอเทียมเหรอ
ใช่อันนี้ไกลนะตรงนี้มันออกมาข้างนอกแล้วมันออกมาชานเมืองแล้ว มันออกมาไกลอยู่
ทั้งหมดเนี่ยประมาณได้ 70%แล้วอันนี้คือห้อง Master ดูค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นระเบียงอยู่
สวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะแม่แดง สวัสดีจ้า มาดูพี่แพรรี่กินแซ่บเหรอกินแซ่บเหรอ งง พี่กอบแรงมากเฉยๆอะค่ะไม่ได้แรงมากอุ้ยขอบคุณค่ะแม่แดงขอบคุณค่ะ เข้ามาพี่ฟอร์ดก็ไม่ยอมอาบน้ำไงแต่พอเข้าไปอาบน้ำมาออกมาก็เหมือนไม่ได้อาบอะ
อุ้ย
จริงก็สรุปว่าอาบหรือไม่อาบก็ไม่รู้แล้วเข้าไปในห้องน้ำนานนาน ตอนแรกว่าจะส่งช้อนส่งอะไรให้เข้าไปในข้างในห้องน้ำแล้ว เผื่อจะเข้าไปกินข้าวกินอะไรในห้องน้ำ คุณจะมาดูไลฟ์อะไรฉันคะ
ปัดผ่านค่ะไม่ดูหรอกเป็นกะเหรี่ยง
ชอบไลฟ์พี่ก๊อฟสนุกดีสนุกก็ดูค่ะ มาค่ะเสียงเยจอนี่ มาค่ะเดี๋ยวมาทาลิปทาเอยทาหยั่งกันเดี๋ยวฉีดสเปรย์น้ำแร่ก่อน มาค่ะ
อืม
คิดถึงแม่แดงเช่นกันค่ะอะไรอ่ะ
อยู่กองแล้ว
อุ้ยอ้าววันนี้พี่โอ้ยหัวใหญ่ปะเอาเหรออ้าวเราอาจารย์ได้เจอไหมรอบที่แล้วอ่ะ
นี่อาจารย์นี่อาจารย์ อาจารย์เจอ
อ๋อตำส้มตำเหรอ
อืม
เลิศอยู่กองก็เหรอประจำเลยเหรอประจำเลยเหรอ
ยายา
อุ้ยใครเม้นพี่ก๊อฟแรงจัง
ไหนเว้นว่าอะไร
นู่นอ่ะ
ไหนดูซิ ไม่เห็นมีเลย ไม่มีอ่ะไม่มีคนเมนไม่เห็นค่ะ
เลื่อนดูข้างบน เลื่อนดูข้างบน
บอกขอบล็อกก่อนนะคะขอบล็อกคนนี้ก่อนนะคะ ขอ คิวเบี้ยวขอบล็อกคนนี้ก่อนนะคะไม่ค่อยจะรู้เรื่องค่ะไม่ได้เป็นช่างแต่งหน้าแต่มาบอกคิวเบี้ยวขอบล็อกคนนี้ก่อนนะคะที่รูปโปรไฟล์เหมือนจะอาบน้ำแต่ไม่ได้อาบอะค่ะ
อุ้ย
ดูหล่อสะอาดแต่ไม่ได้อาบน้ำค่ะ
อืม
ขอบล็อกก่อนนะคะอันนี้ไม่เลิศค่ะ อ่ะจะปากซี่เขายังไม่ได้ทาปากค่ะ ดูเขากินจานกิน อะไรอะไร อ่านอะไรหรออ่านอะไร ไอ้ฟอร์ดอะไรบอกอะไรนะบอกว่าอ๋อพี่วารีไม่สวยอะไรฟอร์ดได้พูดว่าพี่วารีไม่สวยอะ อะไรอะเสาเล็กจังเสาไหนอะ เสาไหนอะ ไม่ฉันไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ค่ะไม่ได้บีบค่ะของแท้ค่ะดูเห็นไหมคะดูเห็นไหมของแท้ค่ะ
ไม่ใช่ ก็แซวเล่น
อย่าว่าคนหล่อโอ้ยเอาอะไรมาหล่อ
กรรู้แล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่กรทำผิดและผิดอะไร
ค่ะ
อ่ะกรไหนกรบอกพี่เชอร์สิว่ากรผิดอะไรในเรื่องเนี้ยเรื่องทั้งหมดทั้งหมดเนี้ยกรผิดอะไรกรรู้หรือยัง
นี่ เสาเล็กจังค่ะ
ส่วนที่เขา
ไม่เล็กแล้วค่ะเฉยๆ
ถึงว่าเรามีการแทรกแซงคิวนู่นนี่นั่น
เหนื่อย
แล้วก็หนู
เหนื่อยมากคุยกับปกรณ์แล้วเหนื่อย
จริงๆหนูไป
คุยกับคนที่แต่งหน้าไม่เป็นแล้วบอกว่านู่นนี่นั่น
เฮ้ยใครเม้นอ่ะ
จะชมก็ชมไปเถอะปกรณ์
ข้างบนอ่ะพี่ก๊อฟไม่อ่านอ่ะ
ไหนเขาบอกว่าอะไรอ่ะ ช่างติดเด็กพัทยาจริงไหมคะไม่มีค่ะเด็กพัทยาไม่มีค่ะตอนนี้ติดเด็กบุรีรัมย์ค่ะ
เอา
ตามเจ้านายค่ะ
อีบอสเหรอ
ไม่ใช่
อืม
ตามเจ้านายค่ะเจ้านายติดเด็กบุรีรัมย์ก็ติดเด็กบุรีรัมย์เหมือนกันค่ะ
เกือบพุ่งแล้ว
เออ เกือบแล้ว <laughs> อะไรมันแตก มัน เข้าใจไหมว่ามันเสียดายคุณแล้วยี่ห้อเนี้ยอีบลาสก้ามันไม่มีขายในเมืองไทยแล้วแล้วพอมันแตกอ่ะฉันก็แค่เอามาใส่ถุงแล้วก็ทำแบบนี้แล้วมองคือฉันอะคือมันใช้ได้เข้าใจไหม
ไม่ แล้วอะไรฉันใช้เครื่องสำอางเกรดแบบนี้เหรอ
ใช่ คุณนี่อยู่ที่ห้ออิมาลาสก้าแล้วข้างในมันเป็นสีสวยแล้วมันแตกฉันก็เอาต้องเอามาใส่ไว้ในถุง เออ
เหมือนเกรดสามเพลงมากเลย
ไม่ใช่ เข้าใจไหมทุกคนพี่แพรรี่สวยอะแฟนใครอุ๊ย สวัสดีดิฉันขอลงไลฟ์แป๊บนึงค่ะ ดิฉันขอลงเอ้ยหน้าเขินอะเอ้ยพวกเขาเขินแล้วนะเขาแดงอะ หน้าเขาแดงอะที่หน้าแดงคือไม่ได้อาบน้ำหรือยังไงไม่ได้ล้างหน้าหรอหรือยังไง
ปัดแก้ม
ฮะ
ปัดแก้ม
ปัดแก้มหรอ เธอก่อนกินอะมีคนบอกว่าโอ๊ยเยอะจังเลยเหมือนจะกินไม่หมดตอนเนี้ยมันก็จะหมดแล้ว
เวลางาม
ไม่ใช่ เมื่อกี้แบบว่าเออเหมือนจะกินไม่หมด
อีกหน่อยเดี๋ยวต้องใช้ energy เยอะ
เออมันต้องนิดนึงอ่ะเนาะเพราะอยู่กับปกรณ์มันก็ต้องแบบว่านู่นนี่นั่นแพรรี่สวยมากใช่ค่ะสวยเจแมนสั่งลุยเจแมนสั่งลุย
ก่อน
พี่แมนไง จะไปหาชมมากมายค่ะเวลาชมแล้วเขาจะเหลิงพี่แมน มาค่ะมา สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเตรียมข้าวเตรียมของก่อน ค่อยฉี่สวัสดีค่ะสวยจริง พี่คนนี้คือใครอ่ะ ทำไมชมพี่แพรรี่เก่งมากเลยเขามีแฟนแล้วค่ะอย่าไปหาชมเยอะเดี๋ยวแฟนเขาหึงอยู่แล้วเหรอพี่แพรรี่
แต่เขาไม่เคยหึงฉันหรอก
เออเขาไม่เคยอุ้ยเออทำไมไม่เคยหึงพี่แพรรี่เลยงงมาก มีเลิศ
อะไรนะบอกว่าอะไรนะ
พี่แพรรี่บอกว่าไม่เคยหึงฉันหรอก
พูดไปแล้วจะแดงไหมล่ะ
อุ้ย
ก็พูดไปสิ
หล่อเอ้ยเขามีคนชมว่าช่างหล่ออ่ะเธอทะเลาะกันไปเดี๋ยวฉันคุยอย่างนี้เขาบอกช่างหล่อ
ไม่พูดหรอกเดี๋ยวไปพาดพิงเขา
พี่แพรรี่แต่งหน้าไปไหนคะวันนี้มีบรรยายค่ะสวัสดีน้องบีมนะคะน้องบีมลูกเป็น ฝีที่ก้นหายยังลูก
เอาทองสี
<laughs> น้องคนนี้เป็นช่างแต่งหน้านะคะแต่เป็นฝีที่ก้น
ทองใส่นี้ก่อน นะ เอาทองสีส้มไอ้ยเอาทองสีทอง
อ่ะมาอาจารย์มา เข้าไปดูกันได้นะคะน้องคนนี้
ก่อนเอาไว้ไหนมาลูก
นี่อยู่นี่พี่ตะ
ตาฉ่ำมากฉ่ำเกินบรรยายมากเลย
sorry พี่
อุ้ยว้าย
อืม
ว้าย
<laughs> แล้วก็ไปซับหน้าต่อ
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
ใช้ไม่ได้แล้ว
เออแล้วก็ลองไปลงรองเท้าแล้วก็เอามาซับหน้าต่อ
เฮ้ย
อาจารย์รองเท้าหลุย
เฮ้ย
รองเท้าหลุยส์วิตตองเลยนะ
เฮ้ยพี่ก๊อฟ
ไม่คือฟังนะถ้ามันหล่นแล้วจะเอาขึ้นมาซับอ่ะ
สีทองใช่ไหม
เอารองเท้าซับหน้าเลยดีกว่านะถ้าอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย
สีทองใช่ไหม
อืม
สีทองมันบ่งบอกถึงคนอายุเยอะนะอาจารย์
ไม่เอาเพิ่มอันนี้ที่
ไม่ใช่สีทองสำหรับอายุเท่าไหร่ขึ้น40 50ขึ้นนู่น ทุกคนทาปากกันนะคะ สวยมาก อย่าไปหาชมหาเลยเลยค่ะงาน เออเต้น
ใส่ให้มันหมดหน้าตาเลย
อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี่ยชอบเต้นอย่างเงี้ยเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เข้าใจเพราะอะไรอ่ะพวกแบบ
เอา ก็ท่าเขาอย่างนี้อ่ะพี่ก๊อฟ
content creator อ่ะมันต้องทำหน้าทำตาอะไรอย่างเงี้ย ฉันงงมากอะเวลาฉันดูแบบว่าพวกคอนเทนต์เขาเต้นกันอ่ะอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อย่างนี้พี่เกาก็อยากทำแหละแต่กลัวคอมเมนต์
แต่ทำไม่ได้เพราะแก่เกินแล้วไง
ทำไม่ได้
แก่เกินที่จะทำแล้วไงแต่เขาแบบเขาจะตลกไง ใช่ไหมล่ะเขาจะตลกไง
เดี๋ยวพี่ก๊อฟลองแบบต้องทำแบบเป็นเด็กไงเดี๋ยวเด็กจะได้มาคุยด้วยกับพี่ก๊อฟ
ไม่เอาไม่เอา ตาพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เอ้าฝาเป็นไงวะ
สวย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 แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวขอทานนี้ก่อน
สัญญาฉันคนเดียวกัน
ถ้าทำอร่อยไหมอาจารย์ดูเหมือนจะอร่อยนะ
อะไร
ข้าวอ่ะ
ใช้ได้แต่ว่ามันแห้งไปหน่อย
อ๋อมันแห้งไปหน่อย
ชอบกินแบบน้ำเยิ้มๆอ่ะเออ
แฉะๆหน่อยเนาะ เลย อาจารย์กระดกกินได้เลย
แฟนไหนก็ไม่น่ารักฟัง
ดูขอฉีดนี้ก่อนได้ไหมอาจารย์แป๊บนึง
ทำไมวะ
อันนี้พูดจริงเลย
หรือว่าเราติดมาตรฐานนั้นไปแล้ว
อันนี้ดีอันนี้ดี จบ
เสร็จแล้วเหรอ
โอ้ยเสร็จเถอะเขายิ่งบอกอยู่เวลาอีกครึ่งชั่วโมง
เอาพี่ก๊อฟไม่ได้เอาวิ่งมาเหรอ
ไม่ได้เอามาอ้าว
อ่ะ
ฮะ
ก็เอาไม่ได้เอามา
จกตาจกตา
ฮะ
มาจริงๆเอ้าก็ส่งมาแล้ว
บ้า
ไม่มีคนโทรหาพี่ตาหรอ
ส่งมาที่ไหนไม่มี
ตายห่าแล้วไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
เฮ้ย
จริงค่ะ อะไรก็ยายโอ๊ตเขาส่งมาที่นี่แล้ว
บ้า จะไม่ไปนะจะแคนเซิลเลยนะ
ยายโอ๊ตเขาส่งมาที่นี่ก็ฉันบอกว่าพี่ตาฉันขอที่อยู่หน่อยเดี๋ยวยายโอ๊ตเขาส่งมา
อย่าเล่นแบบนี้ เล่นอะไรเล่นได้อย่าเล่นเรื่องวิก
ยี ที่ตัวเองนะลืมหมวก
เราสรุปหมวกเจอไหมอะ
ไม่เห็นดิ
ไม่คือเอาจริงๆจะไม่ใช่ความผิดฉันคือความผิดยายโอ๊ตเพราะว่าขอที่อยู่ไปแล้วแล้วไม่ได้ส่งมาสรุปส่งที่เอเทียม วุ่นวายอีก
พี่ก๊อฟน่าจะหลอกนานๆกว่านี้หน่อย
ฮาเลยนะ
ฟอร์ด
อยากเห็นแกวีน
ไปอาบน้ำให้เรียบร้อยลูก หนูไปอาบน้ำให้เรียบร้อยลูก หนูไม่ใช่มายืนอะไรตรงนี้ มันยังไม่มีบทหนู ไปอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงให้พี่แพรรี่กินก่อน นิดนึงนะ ขอโทษนะคะพี่ตาเอ้ยพี่ฟอร์ดจะกินได้รีดให้ปะรีดจะรีด
รีดพี่ตารีดให้
เอาเหรอไม่ขอบคุณค่ะ
รีดอะไรอ่ะ
พี่ตารีดกางเกงเขียวให้
ไม่ได้ ไม่ได้รีด
เอาไม่ได้รีดกางเกงเขียวอ่ะ
ไม่ได้รีด
อ้าว
เห็นปะล่ะ
กางเกงเขียว
เอาเมื่อกี้ฟอร์ดบอกรีดให้หน่อยอะคิดว่ารีดกางเกงสีขาวอ่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ไม่ได้บอกกางเกงเขียวอ่ะ
โอ้กางเกงเขียว
เห็นยืดให้กำลังทำอะไรอยู่สักอย่างนั่นแหละ
บอกก็ว่าเย้มันไม่เรียบวะ
เออ
โอ้กำ
ก็ยืนรีดกางเกงขาวอยู่ตั้งนาน
อยากให้แกใส่กางเกงก่อนค่อยใส่วิก
โอเค เอาละ เอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบ่ มักบ่ เอาไหม เอาเปล่า ดูเขารถสีเงาอาลาปัดทั่วปัดคือมาตาอ่อนชอน
นี่เลิศอ่ะฟอร์ดร้องเพลงดีนะเอาดีๆเอาจริงๆเราฟอร์ดร้องเพลงดีนะ
จริงเหรอ
ไม่อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงอันนี้เวลาพูดเรื่องจริงก็คือเรื่องจริง
ทำไมแฟนผมไม่เคยชมผมเลย
โอ้ยเขาไม่ชมหรอก ขนาดตัวเขาเองยังไม่ชมว่าสวยเลย
บอกว่าจะทำไหน บ้านนี่ให้มา
ก็คือ ไว้ หนีพี่หนีใครของฟอร์ดหรอ
มีผมขอใช่ได้มาจากเซเว่นนั่นน่ะ
ฮะซื้อจากเซเว่นเหรอ
ใช่เดี๋ยวนี้เซเว่นมันมีหมดแล้ว
ฮะที่หนีบอะนะ
มันมีทุกอย่างเลย
ใช่
บ้าโกหก
อ้าวไดร์เป่าผมมันยังมีเลยพี่ก๊อฟ
เฮ้ยมหัศจรรย์มากฉันเพิ่งรู้
พี่ก๊อฟมีหวีเปล่า
ไม่มีเลยแหละจะเอาหวีใครล่ะผมฉันก็สั้นผมพี่แพรรี่ก็ไม่มี จะเอาหวีมาหวีอะไรล่ะ
ดูพี่ไม่ได้ดู
พี่ก็หาว่าพี่แพรรี่ไม่มีผม
ไม่ได้ดูด้วยผมไม่เกี่ยวด้วย
พี่ก็ว่าพี่แพรรี่
แกไม่ฟังหรอกตอนเนี้ย
อยู่ในนี้หรือเปล่า
ผมพี่โอ๊ตก็หวีมาแล้วเรียบร้อย เราไม่ต้องไปหาแฟน
เอาไม่มี
หวีหายไปไหนไม่ได้เอามาจากโรงแรมหรือเปล่า
วุ่นวาย
หวีหายไม่ดีนะพี่ตา
ไม่ได้ทำบล็อกไป
พี่ลองผวนดูดิ หวีหาย
หวีหายหาย
ไปไม่เป็นไรเอามือเอา
เราไม่ใช่
เฮ้ยเที่ยงครึ่งเหรอวะแต่งหน้าได้ชั่วโมงครึ่งเหรอ
ไม่มีหวีได้ไง
มา
ไม่มัน
ให้ถ่ายให้
บรรยายมันก็เป็นการบรรยายในห้างนะคนทั่วไปก็สามารถที่จะแวะดูได้
ไปถ่ายรูปก่อน โอ้ขอไปดูหน่อย เออ
ไปหาอะไรกินที่ห้างดีกว่า
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวส่งให้ก่อนงั้นพี่ตาหามาสิ ตรงนี้แหละ
สุขิโตโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุ
อาจารย์ใส่กางเกงค่ะ
มาดิ
มานี่ค่ะไม่ใช่ไปใส่หน้าไลฟ์ จะไปแก้ผ้าให้คนในไลฟ์ดู มาค่ะลุกมาใส่ค่ะ
แต่ผมพี่ตาสวยแล้วอ่ะ แต่เมื่อเช้ามันอันนี้เฉย
มา
มาจ้าลุกมาใส่จ้าคุณก๊อฟวิ่งให้เราจ้า
อาทิโจตปตังมุขัง ราชามุขังมนุสสานัง
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีวิกของเขาใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ต้องถอดเสื้อแล้วถอดวิกโอเค
ใช่ใช่ใช่
ขอดู
ต้องถอดหมดอ่ะเดี๋ยวมันเปื้อน
อันนี้พี่ถ่ายในไหนมือตัว
ใช่
เฮ้ยมันถ่ายได้เหรอ
มันถ่ายได้นะ
ไม่ต้องเก็บชุดมา
แต่มันช้าไหม
เนี่ยถ้ามันแต่งให้ได้สักอย่างนี้นะในกอง
ไม่ช้า
นี่เสริมหล่อนะฮะเสริมหล่อให้น้อง
เนี่ยจะไม่ว่าเลย
ไม่อันนี้ขาวโอเคนะ
ตานะครับไม่หล่อก็เหนื่อยหน่อยก็ต้อง
เอาของน้องฉันมาก
เลย
ทำอะไรเยอะหน่อย
สุด
พูดเล่นพูดเล่น
ไปออกมาจากตรงนี้
ปกติไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ไม่ควรจะต้องมาดูมาอะไรตรงนี้
ไม่เคยเลยสักครั้งเดียว
เจ๊ก็เคยค่ะนี่นะคะ อุ้ย CK ใครอ่ะ CK ใคร
อ่ะพี่แสกอะไร พี่แสก
CK ใคร ฉีดแต่หอมนะแต่น้ำหอมพี่หอมกว่าจบ
หอม
เออมันเป็นทรง
ได้ไหม
เป็นเขมรอะไร
แต่น้ำหอมจี้หอมกว่า
ไหนไหนได้ไหมเออเออแสกดิเออ
อืม
ตอนตัดมันจะไปรู้เรื่องรู้ราวอะไร
อุ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะดูดิทุกคนดูเขาทำอะไรกันอ่ะ
โอเคได้ไหม
เอ้ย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 
ดีขึ้นไหม
ได้ได้
มันแบบมันไม่ยุ่งมันไม่ยุ่ง
อ๋อมันจะไม่ยุ่ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ราชามุขังมนุสานัง
กลิ่นโจมาโล
เฮ้ยหอม
แบบ หอมจากที่โฟดบอกไงแต่ว่ามันเป็นของอันนี้
เออหอมมาก
มันเป็นของซาร่า
ไอ้ตาแล้วมึงรองเท้าอ่ะอยู่ไหนรองเท้ากูอ่ะอยู่
อืม
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
รถ เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วนี่ทีเดียวเลย
ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามา เดี๋ยวจะนั่งนี้ ขอได้ไหมคะที่รักโอเคเนาะ
เฮ้ยครับ
มันยังไม่ยาว
ฮะเรียกที่รักไงเออ
เฮ้ยที่รักเหรอ
ก็เขาชื่อที่รักไม่ใช่หรอ เขาชื่อที่รักไง
แทนโดนเซ็ตย้อน
นะคะทุกคนนี่ที่รักอันนี้แฟนก๊อฟนะคะคนนี้แฟนก๊อฟนะคะแฟนใหม่
เสร็จหยอดแปลว่า เหรอ
สวัสดี 1,200 ค่ะจำหน้าไว้นะคะถ้าเห็นคนนี้อยู่กับใครนะคะก็บอกก๊อฟหน่อยนะคะ
อ่า สรุปแชทเด้งติ๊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 ง
นะคะ น่ารักโอเค น่ารักค่ะน่ารัก
โตมุขังราชา
เดี๋ยวดูสิ
หลวมอยู่
อ๋อหลวมทันทีเลยเหรอเดี๋ยวขอลงคอก่อนหลวมทันทีเลยเหรออาจารย์นั่งนะไอ้
นี่เอาหลวม
มานั่งอะไรตรงนี้ล่ะ
ไม่ได้โทรศัพท์ฉันเหรอ
ไม่ใช่โทรศัพท์เธออยู่ไหนเดี๋ยวก่อนโทรศัพท์เธออยู่ไหน เครื่องเป็นแบบไหน อยู่ไหนวะ
ไปหรือเปล่า
เขาโทรศัพท์เขาไปไว้ในของเขาวะเนี่ย สีส้มเหรออาจารย์
อืม
อยู่นี่ไงเนี่ย นี่ไงพระประธานกับอาจารย์ดูไม่แตกต่างกันหน้าโปรไฟล์
เครื่องตก
สีใส่ชุดสีเหลืองว่ะประธานก็สีเหลืองโอ้โห เอาดีๆลงคอ
แทนมึงดูพี่กอล์ฟไปนะ
ระวังหูหน่อยนะระวังหูหน่อย
ดู energy แกไว้นะ
ไม่ต้องมาดูเลยฉันหรอก อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมว่าเป็นยังไงไปอยู่กับฉัน
เฮ้ย
เราจะรู้ไม่ต้องมาดูเลยตอนนี้หรอก Energy ฉันมียิ่งตอนกลางคืนน่ะอยู่ด้วยกันสองคนน่ะ เออฉันทำหักหมดละ ฉันนั่งหักหมดละ
เดี๋ยวก็โดนชอบมาดี
ใช่แค่บอกว่าฉันนั่งหักเข้าใจไหมเออเดี๋ยวคิดอะไรกันไปเรื่อย เออกลางคืนน่ะอยากให้ได้เจอนะฉันหักเหิกหมดละ
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นอ่ะ
เอ้ย เออ ระวังบุรีรัมย์มาระวัง คนบุรีรัมย์มาระวังอุ้ยตัดตัวค่ะอุ้ยมันกำลังฝ่อนะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่มันกำลังฝ่อ
มันจะเจ็บนิดนึงเพราะ
ใช่มันกำลังฝ่อ
เพิ่งทำมาเมื่อวาน
ใช่มันกำลังฝ่อไม่ใช่เหรอต้อง บอกช่างที่กองก็ต้องระวัง
เตรียมเก็บของเด้อทุกคน
เคมาแล้วเคมาแล้ว
เออ พี่ฟอร์เก็บของยาง
ปลาอินเซอร์ นี่เห็นไหมล่ะ
ไปอินซี
เก็บออกมา
มา
ทุกคนไปเจอกันที่พาราไดซ์นะจ๊ะ
พี่ตาม
พาราไดซ์ศรีนครินทร์
ทุกคนไปเจอกันที่พาราดุยค่ะ
ทุกคนไปเจอกันที่พาราไดซ์นะครับ
พี่ตาข้างล่าง
ว้าว
ทุกคนไปเจอกันที่ตาตัดค่ะ
ค่อยๆ
เดี๋ยว
ระวังหูนะครับ
จานหันออกมาทางนี้เลย
อุ้ยมันต้องเจ็บแน่เลยอ่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรระวังเบาๆเบาๆนะไม่เป็นไร
เพราะมันเป็นปล่อยอ่ะ พี่ตาทำลึกๆก่อนก็ได้ค่ะเออเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเออพี่ตาจับไปก่อนอย่าเพิ่ง เดี๋ยว อ่ะไปยืดไปเลย1 2 3ยืดไปเลย เข้าไปเลย เจ็บป้าอาจารย์ตรงหัว
ได้อยู่
โอเค ได้อยู่ก็คือเจ็บ
ใส่หัวแล
ไม่เจ็บ
้ว
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นคนละคนนะ
โอ้ยขอบคุณนะ แค่ขูด ไม่มีฝรั่งแก่แถวนี้ค่ะ แล้วก็ต้องใส่วิกอันนี้ไปเข้ากองจบ
แต่หน้านี้พี่แพรรี่ก็โอเคแล้วนะเพราะว่าไม่ต้องแต่งใหม่แล้วมั้ง
ไม่เขาน่าจะต้องซับหรือปอดเพราะว่ามัน
ทราบแล้วเขาก็เรื่องของเขาเขาจะทำไงให้เขาตามเต็มที่เลยแต่เราไปหน้านี้ไปให้เขา
ใช่ เออ ว่า
ที่เหลือเขาจะไปยังไงคือแล้วแต่เขาเลย
มันจะไม่เหมือนตอนที่อาจารย์ทำตอนแรกไงเพราะหน้าที่เห็นมันจะเป็น feel แบบมันจะบางกว่านี้เยอะ
เยอะมากแหละแต่งเหมือนไม่แต่งอีก
แต่ไม่ได้ ระวังนะคะเขาแต่งค่ะแต่ว่าไม่พอมันเป็นงานกองถ่ายมันจะต้องเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะเยอะมากไม่ได้แต่มันจะเห็นแต่เขาต้องแท็บแท็บทับ
ได้
แล้วก็พี่ฟอร์ด หวีอาจารย์อยู่ไหนนี่
ไม่เห็นอ่ะ
จานเอาไว้บนรถมั้งหวีแก
ใช่เมื่อกี้ก็ไม่ได้หวีอ่ะ
บอกไม่ได้
ไม่มีหวีเลยเหรอไม่ได้เตรียมมาหรอ
ฉันอยากแค่เก็บตรงนี้
เป็นช่างยังไงเนี่ย
ฉันเป็นช่างแต่งหน้าช่างทำผมตายไปแล้ว ขายไก่แล้วก็ตายไปแล้ว
ใครตัด แกดูไลฟ์อยู่หรือเปล่าล่ะ
โอ๊ยต้องมาหาดูเลยหรอวันเกิดแกนะวันเนี้ย
จริงเหรอ
ใคร มันเกิดใครพี่โอ๊ตเหรอ
วันเกิดพี่โอ๊ตไงใช่แล้วก็ส่งวิกมานี่ไง วันเกิดมาดามวันผอโอ๊ตมาดามโอ๊ต
อ้าว
ช่างผมโอ๊ตเจ้าของฟาร์มไก่เจ้าของร้านเพชรเจ้าของร้านเหล้าเป็นทุกอย่าง
เออเป็นทุกอย่างเลยเนาะ
ไม่กินไง
พี่จ้าเคยเห็นแกไหม
ไหนตาดูสิ
ไม่เจอเลย
โอ้ยอย่าไปเจอเลย
แต่นานๆแกมาทีนะ
แกจะเป็นเหมือนผีอ่ะเดี๋ยวหายมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
นี่อันนี้
ของขอ
แรกคิดว่าของเจเลยจะเก็บเข้ากระเป๋า
อ๋อใหม่โทรศัพท์ของก่อน
อาจจะฉีดน้ำหอมหกหัวน้ำหอมไปไหนมาหนูฉีดให้ อยู่ในข้างในเหรอ
เอาน้ำหอมมาในน้ำหอมเราอยู่ไหน
อยู่นี้ปะอยู่ในนี้ไหม
แม่อยู่ในกล่อง
ทุกคนแป๊บ
อยู่ในกล่องเหรอคะนี่ไงในกล่อง
ไม่ไหวรู้สึกเมื่อย
มาค่ะอาจารย์
วิกก็วิกเดิมวิกเก่า
ไม่มีวิกใหม่หรอคะ
ไม่เคยแต่งเคยทำหรอกแล้วก็มาคิดแต่เงินคิดแต่เงิน
ช่วยแคปไปส่งไปที่นี้ด้วยนะคะพี่โอ๊ตด้วยนะคะที่ชื่อ TikTok ว่า
อะไรครับจ้า
โอ๊ตไข่ไก่อะค่ะ
ทุกคนดูดิสวยมันอยู่ตรงไหนความสวยมันมีตรงไหนเนี่ย
แหมจะเป็นแอปไงแล้วสวยอยู่ตรงไหนเลยเขาพิมพ์มาว่าสวยสวยไงเห็นปะล่ะฉันรู้
ความสวยมันไม่ได้มี
มันเป็นอย่างนี้อาจารย์ฉีดที่ตัวเอง
แต่งแบบนี้เอาใครมาแต่งก็ได้หน้าเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยแป๊บนึงนะเก็บ จริงๆเอาใครมาแต่งก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวฉันจะเรียกแม่ปุ้งแม่บ้านขึ้นมาแต่งให้
อ่ะ ตาเก็บอันนี้แทน
อันนี้เลิศเนาะ ชอบอ่ะ
ชอบใช่ซื้ออย่างดีมาเลยมันเป็นแบบกล่องแบบ
ดีมากเลยเป็นหมื่นเลยเหรออาจารย์ถึงไหม
ไม่ถึง
จานลืม
นี่ดี
สวย
กาแฟ
ใช่อาจารย์กินแล้ว
ไม่ลืมจะกินไงเดี๋ยวถือขึ้นไปกินบนรถไง
พี่ป๊อป
มันมีอันนี้ขึ้นมาแล้วแต่รองเท้าฉันอยู่ไหนอะ
รองเท้าแตะจานอยู่ไหน
อยู่ในรถเปล่า
เมื่อกี้อะรองเท้า
ไม่ใส่รองเท้าแตะลงไปก่อน
รองเท้าแตะอ๋อรองเท้าแตะอยู่นี่
เธอดูของดีๆแล้วระวังลืมของกันนะ
โอเคค่ะ
ห้องน้ำเกียร์หมดเนี่ย
เดี๋ยวทุกคน
เอของฉัน
แป๊บนึงเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะ
แล้วก็อันนี้เอาไป
แป๊บนึงนะอุ้ย500กว่าคนสวัสดีค่ะขอเก็บของก่อนหน้าผากแค่
ตัวอะไรอ่ะ
อยู่เนี่ย
ไปละ มันเป็นทรงมาอย่างนั้นมาค่ะใช่
ไม่เราใช้อีกวันนึง
มันเป็นทรงอย่างนั้นมาปุ๊บ คือทรงเนี้ยมันสูง
ต้องให้ของให้ข่าวทุกวัน
ถ้าสมมุติว่ามันไปข้างหลังเยอะอะมันก็เถิกแล้วมันก็จะหล่นลงไปแล้วมันก็จะเหมือนแต่ตอนที่นางไปออกรายการ
เฮ้ยกอล์ฟช้าจัง
จะไปไหนก็ไปกันก่อนไม่ไปหรอก มันไม่มีฉันไม่ได้มีบทบาทอยู่แล้วฉันไม่ได้เป็นคนบรรยายค่ะฉันไม่ได้เป็นคนบรรยายเขาไม่ได้รอฉันค่ะ เนาะฉันไม่ได้คนบรรยายเนาะปกรณ์เนาะ
ชุด
<laughs> เอาไปด้วยเลยเอาไปด้วยเลยให้พี่ปัดส่งมาทีเดียวเอาไปไว้ที่บ้านก็ได้
อันนี้ใส่อันนั้นอาจารย์ใส่อันนี้
พี่ฟอร์ดเอาชุดใส่กระเป๋าไปเลยใส่ถุงอะไรไปก็ได้
จะได้ไม่ต้องซื้ออีก
ต้องมีถุงให้ไหมไม่มีถุง
ไม่มีอ๋อมีถุงหนูไงถุงนั้นไง ถุงอะถุงใสๆอะอันใหญ่ๆอะ
อันนี้ป่ะ
เออนั่นแหละใช่เลย ก็เดี๋ยวให้พี่ นะส่งมาทั้งหมดเลย
เนี่ย
ทุกคนกำลังเก็บของอยู่ค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่แพรรี่อะไรเอาอะไรอะ
สวยปะไปด้วยปะเนี่ย
ไปเอาต้องเอาแม่ไปเหรอ
ไปสิ
อ่ะ <laughs> เอางง ฉันจะไปถามว่าไปด้วยไหมเนี่ย
ไปก็เห็นรีบมาแต่งหน้าไงวันนี้นึกว่ามีไปไหนต่อ
ฉันไม่ได้รีบเลยค่ะฉันนอนรออยู่ข้างล่างด้วยค่ะ
ใช่ตามันบอก ตามันบอก
โอ๊ยตอนแรกนะฉัน10 โมงสักพักโทรมาบอก11 โมงฉันบอกเที่ยงก็ได้
อ้าวพี่ก้าวบอกไม่ทันอ่ะเที่ยงอ่ะ
เออมันไม่ทันจริงๆถ้าเที่ยงอ่ะพอดูสิกว่าจะโอ้โหกินข้าวเอ้ยข้าวของน้ำลำไยนั่นนี่นู่น
สวยแล้ว
ลำพังแต่งหน้ามันทันทุกคน
ข้างหน้ามันดูแบบตลกสลิดไงไม่รู้มันดู
ไหนทำไมตรงไหนอ๋อไม่มันต้องไปข้างหลังแป๊บนึงสิอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใช่มันรู้สึกเหมือนแบบมันยังไม่เข้าที่มันอะ
เออใจเย็นๆใจเย็นๆแป๊บนึงนะ
วิกอะ
เออใจเย็นๆแป๊บนึงเดี๋ยวฉันจัดให้เพราะว่าไอ้ทรงนี้มันต้องก้มๆเงยๆไม่ได้เพราะถ้าก้มๆเงยๆผมมันจะตกลงมาแป๊บนึงเฮ้ยอันนี้
ที่โกนหนวด
โอเค
ใส่นี่
แป๊บนึงนะจ๊ะทุกคนทุกคน แต่เดี๋ยวฉันต้องเอาถุงนี้ลงไปด้วยแป๊บนึงนะคะทุกคน แป๊บนึง ลืมอะไรกันไหมเอ่ย ลืมอะไรกันไหม อุ้ยถุงนี้ดีต้องซื้อถุงแบบนี้
เดี๋ยวเอาของไปลงข้างล่าง
ไว้ใส่ของ
เดี๋ยวจะไปเอารถมา
เอาไปหมดไหมเอาไปเอาที่พอไปได้เด้อแทนเด้อไป
เหมือนจะไปเดินป่าเลยอ่ะ
ค่อยๆมันเยอะ
เหมือนจะไปเดินป่าเลยอ่ะ เหมือนจะไปเดินป่าเลยไม่ใช่เลยต้อง
อย่าลืมเอาของมานะ
มันหนักมาฝั่งนี้มันไม่อยู่เลย
อะไรอ่ะเหลืออะไรอีกอ่ะ
เหลืออะไรหรือเปล่าดูดีนะเดี๋ยวลงไปรอข้างล่างเดี๋ยวไปเอารถมา
เออ ไม่ใช่มันต้องแค่นี้ต้องให้ก้น เออใช่มันแต่ทำให้หน้าไม่ดำสีนี้อ่ะไปเราจะอัดวิดีโอเหรออัดอะไรอ่ะ
อ่ะ
เนี่ย
ไข่ปลาไหม
อ๋อ จะขายปลาหรือเปล่าอาจารย์
เห็นมันต้องมีคอนเทนต์มีอะไรก่อนเดี๋ยวค่อยไปขายในกอง
โอ เออโอเคทุกคนลูกกับใจแล้วสมมาขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์ฉันคือ
เดี๋ยว
เลิศเลิศ
ไปหาชมหาอะไรวุ่นวาย
โอ้ย เบื่อมากเวลาเป็นผู้หญิงอ่ะอารมณ์เปลี่ยน
ดูสิ ไหนตามไปยืนตรงนู้นสิอุ้ยแต่สวยจริง
จริง
เออนางพญาผมขาวค่ะ
พูดเยอะ
ปาพี่ก๊อฟเร็ว
ไปเลยทุกคนบ๊ายบาย อ่ะ <laughs> ไปจ้าไปทุกคนป่ะงั้นเดี๋ยวไลฟ์ก่อนไลฟ์แป๊บนึงก่อนก็แล้วกัน อ้าวเอวงเอเวียงหมดแล้วเหรอที่อยู่ในตู้อ่ะ
หมดแล้ว
ว่าเราเช็คเอาท์ไม่ถึงบ่ายเราไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม
เดี๋ยวคีกัช
เรา
พี่การ์ดอ่ะ
ต้องการ เราเสร็จก่อนเราต้องเสียตังค์
สวยมากค่ะพี่กอล์ฟหาชุดไทยให้แพรรี่ใส่บ้างใส่แล้วสวยชุดไทยเดี๋ยวใส่งานบวชค่ะวันนี้มันไม่ใช่เป็นงานชุดไทย เดี๋ยวชุดไทยไปใส่งานชุดไทยไปใส่งานไม่ใช่งานบวชงานอะไรนะที่จะไปงาน
เออรู้เรื่องแล้ว
งานกฐิน
กฐิน ชุดไทยเราไปใส่งานกฐินค่ะวันนี้ใส่ชุดไทยมันก็ดูไม่ได้ค่ะ อ่ะถูกไหมมันจะใส่ชุดไทยไง
หมดแรง ไม่อยากคุยกับพี่ต๊อบว่าหมดแรง
โอเคฉันมีแรงคนเดียวพออ่ะเชิญค่ะทุกคนเชิญเข้าไปค่ะนี่ปะล่ะโอ้ย
เฮ้ย พอโดนไฟปุ๊บออร่ามาเลยว่ะ
อุ้ยงั้นอ่ะช่างเขาแต่งดี
แต่งหนา
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยขอโทษพี่ก๊อ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่อุ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเปล่าแค่อุ้ยเฉยๆ
ฟอุ้ย โอ้
ปลาปลาล่ะปลาไม่ต้องอุ้ยเสร็จแล้วก็ปลาสิเอามันต้องมีปลา
ย เหรอ
ดูเธอเขาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันดูสิดู เขาถ่ายรูปถ่าย
โอ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะก็หล่อบ้าง
เอา
จบ
เราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มหรอกเพราะว่า
พูดเองเออเองเลยเหรอ พูดเองเออเองเลยเหรอถ่ายหนังช่องแอร์เหรอครับไม่ใช่ค่ะ
พี่ก๊อฟเอาวิกอันนี้มาอีกแล้วเนี่ยที่วิกที่ใส่ไปอันนี้แน่เลยเนี่ย ใช่ไหม
ที่ใส่ไปไหนอ่ะ
ที่ใส่ไป
ไม่รู้ว่ายายโอส่งมา ใช่ปะ อันที่หนักๆใช่ปะ
เนี่ยเอาวิกนี้หนักๆมาแล้วมันหลวม
น่าแหละ
แล้ว
ไม่แต่ไม่เป็นไรหนูอยู่ด้วยแล้วมันก็แค่นี้อาจารย์
หัวก็แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอีก
มันแค่ไป
เราเช็คเอาท์เลย
เช็คแล้ว
โอเค โอเค ไปเอาของขึ้น